มาประเมินสถานการณ์การลงทุนกันต่อนะคะ แนวโน้มของตลาดหุ้นไทยนะคะ จะวางแผนอย่างไรกันบ้าง พร้อมหาหุ้นแกร่งประจำพอร์ตในไตรมาสที่สี่นี้ด้วยนะคะ พูดคุยกับคุณเทิดศักดิ์ทวีธีรธรรมค่ะ รองกรรมการผู้อำนวยการจากบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสค่ะ สวัสดีค่ะพี่เทิดค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ไปทดสอบ หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะคะ เป็นแนวต้านที่มีนัยสำคัญพอสมควรผ่านไปไม่ได้ เรามองปัจจัยที่มันมีผลกระทบในช่วงเวลานี้ของตลาดหุ้นไทยยังไงบ้างคะพี่เทิดคะ
ครับต้องบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราก็บอกว่าเราพยายามบูตลาดมานะครับประมาณสักสองเดือนกว่าแล้วนะครับเราก็บอกว่ามันน่าจะขึ้นไป
ค่ะ
test ที่ หนึ่งพันห้าร้อย จุดได้นะครับทีนี้นะครับมันขึ้นไปได้จริงนะครับเราก็บอกว่าน้ำหนักที่แกว่งขึ้นไปเนี่ยนะครับผมมองว่ามันถูกจุดโมเมนตัมตั้งแต่ช่วงที่เราได้นายกรัฐมนตรีท่านใหม่ขึ้นมานะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็มีพวกมาตรการต่างๆนะครับออกมาช่วยนะครับเราเห็นตัววายุภักษ์เราเห็นต่างๆเนี่ยเข้ามา
อืม
support เต็มที่เลยนะครับทีนี้เนี่ยนะครับเมื่อมันถูกจุดขึ้นมาแล้วนะครับปัญหาที่เราเจอคือว่าเมื่อราคามันสะท้อนภาพไปนะครับเหมือนกับว่าโมเมนตัมเนี่ยมันเริ่มหมดลงนะครับหมดลงเนี่ยธรรมชาติถ้าหากว่ามีตัวปัจจัยบวกใหม่ๆเนี่ยเข้ามาผลักมันนะครับก็จะเห็นการขยับขึ้นของราคาเนี่ยได้ต่อนะครับแต่สิ่งที่เราเจอตอนนี้เนี่ยถ้าดูจากปัจจัยแวดล้อมทางพื้นฐานนะครับก็ต้องบอกว่าไม่มีเรื่องอะไรใหม่ๆนะครับที่เข้ามาขับเคลื่อนมันต่อนะครับมันก็เลยทำให้เห็นการที่ตลาดเริ่มย่อตัวนะครับแล้วขณะเดียวกันเนี่ยมันก็เริ่มมี factor นะครับที่มีน้ำหนักในทางลบเนี่ยเข้ามากดดันด้วยนะครับอันที่หนึ่งเนี่ยนะครับผมคิดว่าเป็นเรื่องการเมืองในบ้านเรานี่แหละนะครับก็ตั้งแต่มีประเด็นนะครับเรื่องการยื่นคำร้องนะครับให้มีการยุบพรรคของเพื่อไทยนะครับตรงนี้นะครับผมดูว่ามันก็เป็นอะไรที่ส่งสัญญาณความร้อนแรงทางการเมืองแล้วก็สร้างความไม่มั่นใจครับทีนี้ความไม่มั่นใจตรงนี้เนี่ยนะครับโดยหลักการแล้วนะครับอาจจะทำให้ลักษณะของ flow ที่เตรียมจะไหลเข้าเนี่ยมีการชะลอได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น flow จากต่างประเทศนะครับก็อาจจะเป็นอะไรที่ไม่ได้ช่วยตลาดหุ้นเราแต่ว่ายังมีแรงขายออกมาอีกด้วย นะครับอีก factor หนึ่งนะครับเป็นการเมืองในต่างประเทศนะครับเราคงทราบกันว่าจะมีการเลือกตั้งนะครับในสหรัฐเนี่ยวันที่ห้าพฤศจิกายนนะครับตอนนี้เนี่ยถ้าเรามอนิเตอร์ดูก็จะเห็นว่าคะแนนเสียงนะครับจากผลโพลนะฮะในส่วนของตัวรีพับลิกันเนี่ยเริ่มดีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับทีนี้มันก็สร้างความกังวลนะครับเพราะว่าตามแนวนโยบายเนี่ยนะครับคนก็กลัวว่าถ้ารีพับลิกันกลับขึ้นมานะครับก็อาจจะมีประเด็นเรื่อง trade war เนี่ยที่หนักขึ้นนะครับซึ่ง trade war ที่หนักขึ้นเนี่ยส่วนหนึ่งนะครับมันก็อาจจะทำให้เกิดผลกระทบในเชิงเศรษฐกิจกับหลายๆประเทศนะครับ ได้ขึ้นมาบ้างเหมือนกันนะครับแล้วก็อีกมุมหนึ่งเนี่ยนะครับเขาก็ดูว่า นโยบายในส่วนของตัวภาษีเงินได้นิติบุคคลเนี่ยนะครับถ้าเกิดมีการลดนะครับไอ้ตัวภาษีเงินได้นิติบุคคลเนี่ยนะครับก็อาจจะทำให้ตัว earning growth นะครับในในบ้านเขาเนี่ยนะครับมันดีขึ้นนะครับซึ่งเป็นถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยก็อาจจะเห็นนะครับเม็ดเงินที่ไม่ได้ถูกไหลออกมานะครับในตลาดในโซนบ้านเราก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามองนะครับ factor แวดล้อมตรงนี้เนี่ยนะครับเรากังวลว่า flow นะครับที่ควรจะเข้ามา support เนี่ย มันไม่น่าจะมานะครับหรือว่ามาช้ากว่าที่ควรจะเป็นนะครับส่วนแรงขับเคลื่อนในบ้านเรานะครับก่อนหน้านี้เราพูดถึงตัววายุภักษ์ใช่ไหมครับแล้วเราก็เห็นมูลค่าการซื้อขายที่หนาแน่นนะครับหลังๆเนี่ยนะครับเราเห็นภาพของตัว มูลค่าการซื้อขายเนี่ยที่บางลงเฉพาะยิ่งในส่วนของนักลงทุนสถาบันในประเทศนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราเห็นคืออะไรโมเมนตัมที่มันถูกจุดขึ้นมาที่เป็นบวกเนี่ยนะครับราคาวิ่งขึ้นไปแล้วนะครับพอขึ้นถึงไปจุดหนึ่งนะครับปรากฏว่าไม่มีแรงเหวี่ยงต่อนะครับคือไม่มี factor ใหม่ๆเนี่ยก็มาเหวี่ยงต่อขณะเดียวกันเนี่ยเราเห็น flow นะครับจากต่างชาติเนี่ยมีการไหลออกนะครับแล้วก็เท่าที่กับสถานการณ์ในเรื่องการเมืองต่างๆในบ้านเราเนี่ยโอกาสไหลเข้าก็ยังไม่มาขณะเดียวกันเนี่ยแรงที่เคยช่วย support นะครับในส่วนของสถาบันในประเทศเนี่ยมันก็เบาลงนะครับพอเจอ factor แวดล้อมแบบนี้นะครับเราก็บอกว่าเออถ้าเป็นแบบนี้นะครับดูท่าว่าระดับ หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยนะครับมันอาจจะเป็นแนวต้านที่สำคัญแล้วล่ะนะครับแล้วก็ในเชิง fundamental เนี่ยนะครับเราก็บอกว่า target สิ้นปีเราทำไว้แค่หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้เรามองว่าตลาดเนี่ยนะครับน่าจะเป็นอะไรที่อยู่ในช่วงของการปรับฐานอีกสักรอบหนึ่งครับ
ค่ะ ปัจจัยบวกเนี่ยนะคะหมดแล้วนะคะช่วงนี้และปัจจัยลบเข้ามากดดัน หลายคนบอกว่าแนวต้านที่มีนัยสำคัญเนี่ยก็อยู่ตรงนี้ แล้วแนวรับที่มีนัยสำคัญล่ะคะพี่เทิด จังหวะของการปรับฐานเนี่ยจะลงลึกลงแรงไหมคะ
ครับ ครับเรามองว่าไม่น่าจะแรงมากนะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยถ้าหากว่ามองกันนะครับเราประเมินแถวประมาณสัก หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับทำไมคิดแบบนั้นนะครับเอ่อเราทำ test ดูนะครับว่าเอ่อในช่วงนะครับตั้งแต่เดือนตุลาซึ่งวายุภักษ์เนี่ยนะครับเริ่มมีบทบาทในตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยนะครับก็คือตั้งแต่หนึ่งตุลาเป็นต้นมานะครับเราลอง track ดูนะครับว่าเอ๊ะตั้งแต่วายุภักษ์เริ่มซื้อเนี่ยนะครับเอ่อ track ภาพรวมก่อนนะครับของนักลงทุนสถาบันเนี่ยนะครับซึ่งรวมวายุภักษ์ด้วยนะครับเอ่อปรากฏว่าต้นทุนเฉลี่ยนะครับ weight น้ำหนักกับตัวดัชนีตามที่เขาซื้อมาเนี่ยนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสาม จุดนะครับถ้าสมมติเราแยกชั้นก็คือว่า ปกติเนี่ยนะครับเราเห็น volume ซื้อขายของสถาบันเนี่ยระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าหลังจากหนึ่งตุลาเนี่ยนะครับมันจะเห็นตัวที่ top up ขึ้นมานะครับถ้าเราตีความว่าไอ้โซนที่ top up ขึ้นมาเนี่ยมันคือวายุภักษ์นะครับเราก็เอาเฉพาะตัว top up เนี่ยนะครับมาคำนวณหาต้นทุนเฉลี่ยแบบ weight น้ำหนักนะครับปรากฏว่าก็ได้ประมาณสัก หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ จุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าเราวาง position ของวายุภักษ์ว่าเป็นกองทุนที่ที่เข้ามานะครับแล้วก็มีบทบาทสำคัญเนี่ยในการที่จะพยุงหุ้นนะครับแล้วก็ตัววายุภักษ์เองนะครับก็มีภาระนะครับในการที่จะต้องจ่ายผลตอบแทนให้กับผู้ถือหน่วยลงทุนเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้น การที่ถ้าหากว่าราคาลงมาในโซนที่ใกล้ๆ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ ซึ่งเป็นต้นทุนเนี่ยนะครับผมก็คิดว่าก็มีโอกาสนะครับน่าจะเห็นเม็ดเงินที่ยังเหลืออยู่นะครับของวายุภักษ์เนี่ยเข้ามาเป็นแรง support ได้นะครับแล้วก็อีกมุมหนึ่งนะครับถ้าหากว่ามองกันในเชิงเทคนิคเนี่ยนะครับเราก็จะบอกว่าเอ๊ะจริงๆบริเวณที่เป็นแนวรับสำคัญเนี่ยนะครับมันก็กินโซนในช่วงแต่หนึ่งพันสี่ สี่สี่สิบ ถึง หนึ่งสี่หกศูนย์ นี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยตอบได้ว่ามุมที่ผมเห็นตอนนี้นะครับก็คิดว่าดาวไซด์ของตัวตลาดเนี่ยนะครับก็ดูไม่กว้างเท่าไหร่นะครับคือเรามองโซนประมาณสัก หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ โซนนี้เนี่ยนะครับน่าจะเป็นแนวรับที่ที่ดีนะครับแล้วก็ถ้าย่อลงมาบริเวณใกล้ๆตรงนี้เนี่ยนะครับผมก็มองว่าน่าจะเป็นจังหวะในการที่ค่อยๆทยอยซื้อสะสมรอบใหม่ได้ครับ
ค่ะ ก็ถือเป็นความหวังนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของแรงพยุงของกองทุนวายุภักษ์นะคะ ในช่วงของสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ตลาดหุ้นไทยวิ่งได้แรงดีๆเนี่ยก็คือช่วงจังหวะที่กนง.มีการลดอัตราดอกเบี้ยลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นการเซอร์ไพรส์ตลาดด้วย ตรงนี้เองพี่เทิดมองว่ามันมีโอกาสที่จะลดอีกไหม แล้วมันจะเป็นปัจจัยสนับสนุนต่อตลาดหุ้นไทยในระยะถัดไปต่อเนื่องได้หรือเปล่าคะ
ครับจริงๆเทรนด์ดอกเบี้ยผมมองว่ายังมีโอกาสที่จะลงได้อีกนะครับเพียงแต่ว่าลักษณะการลงของบ้านเราเนี่ยคงไม่เหมือนเฟดนะครับซึ่งเฟดเนี่ยเขาลงแบบต่อเนื่องนะครับในแทบจะทุกรอบการประชุมเลยนะครับส่วนของบ้านเราเนี่ยนะครับผมมองว่าลงหนึ่งครั้งแล้วก็น่าจะมีการทิ้งช่วงไปนะครับเหตุผลอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเราดูระดับดอกเบี้ยนโยบายของบ้านเราของเฟดเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่ามันต่างกันเยอะนะครับของเขาตอนที่ก่อนลดครั้งแรกเนี่ยนะก็อยู่
ค่ะ
ห้าจุดห้านะครับของเราเนี่ยก่อนลดเราอยู่ สองจุดห้า เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ไอ้ตัวดอกเบี้ยที่มันห่างกันตรงนี้เนี่ยก็แปลว่าการที่จะใช้กระสุนแต่ละนัดนะครับของกนง.นะครับหรือว่าของเฟดเนี่ยมันคงต้องมีลักษณะของของความถี่ที่มันต่างกันนะครับถ้าหากว่าจะประเมินคร่าวๆเนี่ยอันนี้ผมผมประเมินคร่าวๆด้วยตัวเองนะนะครับก็คิดว่าเอ่อเฟดลงสัก สองสาม ครั้งเนี่ยนะครับอาจจะทำให้บ้านเราเนี่ยลงได้สักครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามองนะครับตามกรอบเวลานะครับเฟดประชุมทุกๆสองเดือนใช่ไหมนะครับถ้าเขาลงจากตรงนี้ไปสักอีกสักสามครั้งนะครับเอ่อก็น่าจะตกประมาณสักกลางกลางปีกลางกลางปีหน้านะครับสักเมษาอะไรประมาณนี้นะครับผมว่าณจุดนั้นเนี่ยนะครับก็อาจจะเห็นบ้านเรานะครับมีการขยับดอกเบี้ยลงอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับก็คือตอบได้ว่าเอ่อเราเชื่อว่ายังอยู่ในทิศทางลงนะครับเพียงแต่ว่าการลงดอกเบี้ยของบ้านเราเนี่ยอย่าไป expect ว่าจะเห็นการลงแบบต่อเนื่องทุกรอบการประชุมนะครับก็คือลงรอบนี้นะครับอาจจะเว้นไปสักสองรอบนะครับหรือว่าสามรอบแล้วก็จะมีการประชุมกันอีกครั้งเออประชุมครั้งถัดไปเนี่ยจะลดอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับอันนี้ก็ตอบได้ว่าลงครับแต่คงไม่ได้เป็นการลงแบบต่อเนื่อง
ค่ะ มาดูแรงส่งด้านเรื่องของกำไรบริษัทจดทะเบียนกันบ้างดีกว่าค่ะ ในกรณีของ Earning per share อี พี เอส growth ตรงนี้เองทางด้านของ เอเชีย Plus มีการปรับประเมินใหม่ไหมคะ หลังจากที่ตลาดหุ้นไทยวิ่งมาค่อนข้างจะดี แล้วก็มีแนวโน้มเชิงบวกเกี่ยวกับเรื่องของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยด้วยอะค่ะ
ครับเราไม่ได้มีการปรับประมาณการนะครับก็คือว่าปีนี้เนี่ยในปีหกเจ็ดนะนะครับเราคิดว่า
ค่ะ
อี พี เอส growth เนี่ยอยู่ที่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวเลข อี พี เอส คือจบที่ประมาณสัก เก้าสิบเอ็ดจุดสี่ นะครับแล้วในปีห หกแปด นะครับเราคิดว่าน่าจะโตต่อเนื่องในอัตราประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวเลข อี พี เอส เนี่ยนะครับตกเฉลี่ยประมาณสัก เก้าสิบแปดถึงเก้าสิบเก้า บาทอยู่ประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับเราเราไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนประมาณการอะไรเพราะว่าเท่าที่เราดูเนี่ยนะครับพูดถึงปีหกเจ็ดก่อนนะนะครับก็คือว่าครึ่งปีแรกเนี่ยกำไรนะครับถ้าคิดเป็น net profit นะฮะอยู่ที่ประมาณสัก ห้าจุดสาม แสนล้านนะครับแล้วก็ ถ้ามองนะครับครึ่งปีหลังเนี่ยนะครับเราก็ประเมินตัวเลขประมาณสัก ห้าจุดเก้า นะครับซึ่งถ้าหากว่าอยู่ในตามเนี้ยนะครับเราก็เห็นว่าช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยโตจากครึ่งปีแรกนะครับแล้วก็ยังโตแบบ year on year ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นภาพที่เราเห็นเนี่ยนะครับผมคิดว่าตัวเลขที่ทำนะครับยังเป็นอะไรที่สมเหตุสมผลอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนอะไรครับ
ค่ะ จังหวะนี้จังหวะของการปรับพักฐานของดัชนีตลาดหุ้นไทย พี่เทิดแนะนำในการวางแผนการลงทุนยังไงบ้างคะ
ครับก็จริงๆในในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้นะครับเราก็ ซื้อหุ้นนะครับในเฉพาะส่วนที่เราเตรียมเม็ดเงินไว้เนี่ยนะครับก็ถือได้ว่าพอร์ตเราก็หุ้นเต็มร้อยเลยนะครับพอขึ้นมาแตะระดับประมาณ
อืม
หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยนะครับเราก็บอกว่าเราต้องลดน้ำหนักแล้วนะครับอะไรที่มีกำไรนะครับเราก็ใช้กลยุทธ์ของเรานะครับคือว่าพยายามตั้งจุด stop profit นะครับซึ่งเราก็ take profit ออกไประดับหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็โมเดลพอร์ตที่เราทำเนี่ยนะครับก็ถือว่ามี cash อยู่พอสมควรนะครับก็เป็นนั้นว่าช่วงเวลาแบบนี้นะครับในเชิงกลยุทธ์เนี่ยช่วงที่ปรับฐานนะนะครับแล้วก็ยังลงมาไม่ถึง หนึ่งสี่หกศูนย์ อะไรเนี่ยนะครับเราก็บอกว่าน่าจะเป็นอะไรที่ถือเงินสดเตรียมไว้ส่วนหนึ่งนะครับส่วนหุ้นที่มีในพอร์ตเองเนี่ยนะครับตอนนี้นะครับก็ควรจะเป็นหุ้นลักษณะที่ว่าหนึ่งเนี่ยนะครับมันอาจจะมีประเด็นที่ support นะครับจากเรื่องของตัวมาตรการภาครัฐต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพวกค้าปลีกนะครับหรือว่าท่องเที่ยวโรงแรมนะครับอีกประเภทหนึ่งนะครับคือประเภทที่เราคิดว่า น่าจะเห็น earning growth นะครับในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยดูดีๆนะครับก็อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับและอีกประเภทหนึ่งก็คือที่คิดว่าน่าจะได้ประโยชน์นะครับจากดอกเบี้ยที่มีการปรับตัวลดลงนะครับก็พยายามอยู่ในสามธีมนี้นะครับแล้วก็ถือเงินสดสำรองไว้ระดับหนึ่งครับ
ค่ะ สามธีมนี้มี top pick ตัวไหนที่น่าสนใจให้นักลงทุนไปศึกษาต่อบ้างคะ
ครับก็ถ้าหากว่าดูในส่วนพวกค้าปลีกเนี่ยนะครับก็อาจจะมี choice นะครับอย่างเช่นตัว ซี พี เอ็กซ์ นะครับหรือว่าตัว
ค่ะ
ซี พี โอ นะครับพวกนี้ก็ก็ผมดูว่าน่าจะได้ประโยชน์จากเรื่องมาตรการภาครัฐนะครับในส่วนของตัวที่ earning นะครับออกมาดีๆเนี่ยนะครับ choice นะครับก็จะเป็นอย่างเช่นตัว บี ดี เอ็ม เอส นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นช่วง High Season นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับก็จะมี choice อย่างตัว Tasco นะครับอันนี้เราก็เห็นภาพของตัว earning สัญญาณเชิงบวกในชัดเจนมากนะครับส่วนอีกประเภทหนึ่งนะครับประเภทที่เราคิดว่าได้ประโยชน์จากตัวเบี้ยขาลงเนี่ยนะครับเราก็บอกว่าหุ้นในกลุ่มพวก finance นะครับน่าจะได้ประโยชน์นะครับเพราะว่า cost of fund ควรจะถูกลงนะครับแล้วเวลาปล่อยเนี่ยก็ปล่อยในอัตราดอกเบี้ยที่เป็น fixed rate ที่อยู่ในโซนสูงนะครับเพราะฉะนั้นตัวที่เราคิดว่าเด่นที่สุดในกลุ่ม finance เนี่ยก็จะเป็น choice อย่างตัว เอ็ม ที ซี ครับ
ค่ะ มาขอเจาะในตัว earning growth กันบ้างค่ะพี่เทิดคะในกรณีของกำไรไตรมาสสามเนี่ยนะคะที่สามารถเติบโตได้อย่างต่อเนื่องไปถึงไตรมาสสี่นะคะในกรณีนี้เนี่ยถ้าเรามองไปในกลุ่มธนาคารเองออกมาก็
ครับ
ดูไม่บวกไม่ลบสักเท่าไหร่นะคะอาจจะต้องมองเป็นรายตัวไปประเมินยังไงบ้างคะสำหรับกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะคะ
ครับก็ถ้ากลุ่มธนาคารภาพรวมของสิบแบงค์ที่เรา cover อยู่เนี่ยนะครับ earning ออกมาก็ต้องถือว่า
ค่ะ
in line นะครับเพราะว่าออกมาประมาณสัก หกหมื่นสองพัน กว่าล้านนะครับซึ่งตรงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นไปตามที่คาดนะครับทีนี้นะครับ
ค่ะ
เราก็เจออยู่ประเด็นหนึ่งนะครับที่เราคิดว่าอาจจะทำให้
อืม
ต้องต้องรอจังหวะนิดนึงนะครับในการที่จะเข้าไปลงทุนนะครับก็คือว่าถ้าไปมองกันในเชิงคุณภาพสินทรัพย์เนี่ยนะครับเราก็พบว่าดูแล้วมันค่อนข้างจะเป็นอะไรที่ที่ drop ลงไปนะนะครับเพราะว่าเราเห็น เอ็น พี แอล เนี่ยขยับตัวสูงขึ้นนะครับแต่ว่า coverage ratio เนี่ยนะครับ กลับปรับลดลงนะครับซึ่งตรงนี้นะครับมันก็เป็นอะไรที่ยัง
ค่ะ
concern นะครับในเรื่องของตัว คุณภาพของตัวสินทรัพย์เนี่ยระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเวลาเลือกนะครับเราคงต้องเลือกตรงที่เราดูว่าเอ๊ะมองไปแล้วภาพคุณภาพสินทรัพย์เนี่ยนะครับมันน่าจะดูแล้วโอเคหน่อยนะครับซึ่งตรงนี้นะครับก็ จะมี choice ที่เราเลือกขึ้นมาที่ที่เป็น top pick ในกลุ่มแบงค์นะครับก็สองตัวนะครับตัวที่หนึ่งเนี่ยก็คือตัว
ค่ะ
เค ที บี นะครับส่วนอีกตัวนึงคือตัวแบงก์กรุงเทพนะครับแต่ทีนี้เนี่ย timing ตรงนี้ใช่จังหวะในการที่จะเข้าไหมผมว่า น่าจะรอได้อีกสักระยะหนึ่งนะนะครับเหตุผลเพราะว่าแบงก์ก็เพิ่งมีการปรับลดดอกเบี้ยลงมานะครับเพื่อตอบสนองกับดอกเบี้ยนโยบายใช่ไหมครับแล้วก็อีกมุมหนึ่งเนี่ยนะครับถ้าเราจะเข้าไปนะครับเราก็อยากจะเห็นภาพนะครับของตัวที่ upside เนี่ยนะครับไม่ควรจะน้อยกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือ dividend yield เนี่ยนะครับสี่ไปปลายถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งถ้าหากว่าได้โซนประมาณนี้นะครับผมดูว่าก็เป็นอะไรที่ดูแล้วสบายใจมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นแบงค์นะครับถามว่าน่าสนใจไหม ก็ปานกลางนะครับ selective buy นะครับแล้วซื้อช่วงเวลาไหนก็คงต้องรอให้ upside เนี่ยมันเปิดมากหน่อยครับ
ค่ะขออนุญาตไปในกลุ่มถัดไปนะคะอีกสักหนึ่งคำถามนั่นก็คือกลุ่มพลังงานช่วงนี้เนี่ยมันมีประเด็นเรื่องของตะวันออกกลางราคาน้ำมันก็เคลื่อนไหวอยู่ในโซนสักประมาณ
ครับ
เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ต่อบาร์เรลไม่ว่าจะเป็น Brent หรือว่า West Texas ตรงนี้เองกลุ่มพลังงานบ้านเราที่กำลังจะประกาศผลประกอบการ มองยังไงบ้างอะคะ
ครับก็จริงๆอยากให้ดูปฏิกิริยาการตอบสนองกับตัวราคาน้ำมันนิดหนึ่งนะนะครับก็หลังๆเนี่ยผมสังเกตว่า
ค่ะ
เวลาน้ำมันขึ้นเนี่ยนะครับหุ้นในกลุ่มพลังงานบ้านเรานะไม่ค่อยตอบสนองกับราคาน้ำมันที่ขึ้นเท่าที่ควรนะครับหลายครั้งเนี่ยเห็นราคาน้ำมันที่เราคิดว่าขึ้นนะครับ
ค่ะ
เราก็ลองมีการ trading นะครับในส่วนของหุ้นที่เกี่ยวข้องอย่างสผเนี่ยนะครับปรากฏว่าราคาก็ไม่ perform เลยนะครับซึ่งตรงนี้นะครับมันอาจจะเป็นเอ่อ
อืม
point หนึ่งก็ได้ที่ดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับกระแสความสนใจของทั้งสถาบันในประเทศกับทั้ง foreign เนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่กับกลุ่มนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะนะครับเพราะว่าวันก่อนเราลองทำตัวเลขดูนะครับเอากองทุนเอ่อ
ค่ะ
mutual fund เนี่ยนะครับเอ่อที่ใหญ่สุด ยี่สิบ อันดับแรกนะครับเอามาดูนะครับแล้วก็ดูว่าเอ่อห้าอันดับแรกของแต่ละกองทุนที่ถือเนี่ยเป็นหุ้นอะไรกันบ้างนะครับถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยนะครับผมว่าภาพติดตาคือว่าต้องมีแบงก์ต้องมีพลังงานแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่อ่ะนะครับแบงก์เนี่ยนะครับเอ่อ
ค่ะ อืม
แทบจะไม่มีถือเลยบางบางครั้งเนี่ยเราเจอแค่หนึ่งกองนะครับหรือว่าสองกองที่ที่มีหุ้นแบงก์อยู่ที่ติด top five นะนะครับเอ่อ
ค่ะ
top five ตอนนี้กลายเป็นหุ้นอย่างตัว เอ่อกึ่งกึ่งไปทาง tech หน่อยนะครับพวก
อืม
เอ่อเดลเอ่อเดลต้าก็มีนะครับมีตัว Advance นะครับมี Gulf มี Intouch อะไรประมาณนั้นซะมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามองมองในกลุ่มพลังงานเนี่ยนะครับผมรู้สึกว่าเอ่ออาการที่ไม่ค่อยตอบสนองกับราคาน้ำมันที่ขยับนะครับเท่าที่ควรนะครับแล้วก็ผมก็สันนิษฐานประการว่าอาจจะเป็นเพราะว่าสัดส่วนการถือครองหุ้นนะครับของนักลงทุนสถาบันเนี่ยตอนนี้ไม่ไม่ได้มีน้ำมันนะครับหรือว่าไม่ได้มีพลังงานเนี่ยเป็นตัวหลักในพอร์ตมันก็อาจจะเป็นเหตุของการที่ราคาไม่ค่อยตอบสนองก็ได้นะครับก็จริงๆลองลอง test ดูก็ได้นะนะครับถ้า ลองพลอตราคาน้ำมันนะครับกับตัวราคาหุ้นดูนะครับผมรู้สึกว่า
ค่ะ
ไม่ค่อยจะ relate กันเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าหากว่าอยากจะเก็งกำไรเนี่ยก็ก็ก็อาจจะได้บ้างแต่ว่าผมว่ารอบในการ
อืม
trading ก็ก็ไม่กว้างเท่าไหร่ครับ
ค่ะได้เลยค่ะก็จะได้ให้คุณผู้ชมนะคะได้วางแผนการลงทุนกันนะคะสำหรับการมองในตลาดหุ้นไทยช่วงปรับพักฐานนี้นะคะวันนี้ขอบพระคุณพี่เทิดมากนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณเทิดศักดิ์ทวีธีรธรรมนะคะ รองกรรมการผู้อำนวยการจากบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสนะคะก็ประเมินสถานการณ์การลงทุนของตลาดหุ้นไทยในช่วงนี้ใครมีกำไรกำไรนะคะมีหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนหน้านี้นะคะในมุมมองของพี่เทิดก็บอกว่าล็อก profit นะคะเอาเก็บเงินสดส่วนหนึ่งมารอซื้อเมื่อจังหวะย่อตัวนะคะจังหวะย่อตัวของดัชนีก็มองสักประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ โดยประมาณ